เออหนูก็ได้เดี๋ยวหนูทำหนูด้วย
เอามือสานกันสานหลัง
ไขว้หลังไขว้หลัง
ไขว้หลังสาน
อ่าอย่างนั้นแหละครับ ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่า
ขาขาห่างนิดนึงขาเสมอไหล่
อ่า
ขาห่างยืนเสมอไหล่อ่าโอเค
ฝืนไว้ว่าเวลาพี่ดึงก็ไม่ต้องมาก็ไม่ต้องมานั่งเหมือนฝืนไหวนะเอาธรรมชาตินะ
ธรรมชาติอะไรจ้ะ
หนึ่งสองสาม ยังไม่ได้ออกทีเอาเคลียร์อีกทีหนึ่ง
สังเกตว่า
จำจำจำความรู้สึกว่าพี่พี่ดึงมาแล้วมันเป็นยังไงก่อนก่อนใส่ครีมเนาะอันหนึ่งสองสามเอาครีมมา
พี่มาพี่พี่ของเรา
อ่าเดี๋ยว
สังเกตการทรงตัวมันมันจะไม่
ดื่มน้ำ
ก็เลยไวไฟ
อันนี้นะ
ต้องดื่มดื่มน้ำก่อนค่ะ
เอาน้ำขวดมา
ดื่มน้ำครึ่งขวด
ลูกสาวเชียร์บอกดื่มน้ำก่อนแม่
น่ารักจัง
เดี๋ยวแพรวาให้
เดี๋ยวทำหนูด้วยไหมคะ
แพรวาต้องให้พ่อนะท
อ๋อชื่อแพรวาด้วยเหรอ
ำใช่ค่ะแพรวา
นะ
เออชื่อเพราะ
ไม่ใช่ลิซี่แล้วลิซ่า
สวยอ่ะ
สวยกว่าลิซ่าเลย
เออเหมือน
นั่งก่อนก็ได้นะ
เหมือนลิซ่าเลยอ่ะ เมื่อกี้ตอนมายังนึกว่าลิซ่ารูปเนี้ย
เดี๋ยวให้ป้า
โอ้โหรักแม่นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะก็คือเส้นเลือดใหญ่
เส้นเลือดจะมาได้ไหมเส้นเลือด
นี่แหละวิธีท่ากับแค่นี้แหละเริ่มต้นนะ
ทาข้างเดียว เดี๋ยวหน้าจะยกข้าง
แต่หน้าจะกระชับขึ้น
ทาหน้าด้วยมันจะขึ้น
มีปวดเมื่อยตรงไหนไหม
ปวดหลังไหมเดี๋ยวทาให้อ่ะดึงดึงนิดเดียว
เอาเอาแค่นี้ก่อน
ขอครับ
อ่ะทดสอบพลังก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวถ้ามันไอ้นี่มันก็ไอ้นี่ดูดูแขนดูสิมันทำนะ
จักคนหลายสิดีตัวเขาใส่ดีเขาบอก
เป็นคน
บอกยากบอกแล้วเขาตามเองค่ะเขาเปลี่ยนไปจักหน่อยเริ่มต้นของเขาเนาะใส่ไปเรื่อยโอ้ยมูหลาย
มันเสียนั่นบ่มันสิได้ไปขายเพิ่นบ่มีแต่สิฝากเจ้านาย
โอ้ก็ยาว
จะซื้อฝาก
เดี๋ยวเจ้านายก็
ยาวเพราะเจ้านายใช้ดีเจ้านาย
ไม่ ต้องให้ตัวเองนะทำก่อนนะเดี๋ยวเจ้านายว่าเป็นโมแล้วสวย
ถ้าหน้าอย่างเงี้ยไม่ยากเลยหน้าอย่างงี้ไม่ยาก
เป็นคนเป็นคนแบบยังผิดเป็นคนแบบอายุดูไม่ไม่เยอะอะ
เขายังดูผิวดี
อาจจะ ทาก็พี่ขอข้างหนึ่ง
แป๊บเดียวนะไว้เขายัง
ไม่ว่า
เสียว่า
เป็นคนรับเหมาไปขายของไม่ได้หรอกมีแต่จ่าย
ไม่ได้มีแต่ซื้อฝากค่ะ
ในชีวิตมีแต่การให้
เออ
ไม่ค่อยได้รับ
หนูนี่ให้ให้อย่า
แต่ว่าเราก็ได้รับได้ทำงานกับเขานี่แหละ
ก็มีน้องน่ารักและได้ช่วยกันนะ
ค่ะ
ถูกเออ
อันนี้ทาทาหน้า
ห่างกันกี่ปีอะคะน้อง
สองปีค่ะ
พี่โบทาหน้าข้างๆขึ้นใช่ไหม
เนี่ยทานี่เลยร่องตัวร่อง
เอาเด้อบานถามกันเลยเด้อ
ไม่ไม่
เดี๋ยวจังไดแนว
โทษนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ริ้วรอยตรงนี้เลยให้ได้เลย เดี๋ยวมันจะตึงขึ้นมาเลย
ครับ แล้วก็กระปุกเดียว
นั่นแหละแล้วก็รอบดวงตานิดนึงอืมนั่นแหละ คืออันนี้นะ
ไม่เหลือ
เอ่อมันเป็นนวัตกรรมที่ที่ล้ำสมัยสามสิบปี คือสมัยก่อนจะเอ่อพ่อแม่เราเนี่ยสมัยก่อนจะกินยาต้ม แล้วมากินยาแล้วก็ฉีดยา แล้วอันนี้ก็คือพัฒนาเขาคิดค้นเนี่ยแทนการร้อยไหมกลับได้สุขภาพ
ปลอดภัยก็ต้องกลัว
หน้าแบบยังไง แต่ก่อนพี่อ้วนมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่อ้วนมากเลย แล้วก็
ลงมาสิบกว่ากิโล
ลดมาสิบกว่ากิโล
แต่ก็หน้ายังยังตึงยังอะไรอยู่นะ
อ๋อ อันนี้เอาหกสิบแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้
หอมไม่กลิ่นหอมอ่อน
เก่งมาก
คือทุกคนเปลี่ยนแปลงหมด คือเนื่องจากสเต็มเซลล์อะตอนเราเราอยู่เราอยู่ในท้องแม่ จนถึงอายุ ยี่สิบเหมือนเด็กไหมเขาสร้างเองได้ แต่สเต็มเซลล์พอเราอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า สร้างไม่ได้ หรือน้อยลง ก็เลยทำให้เราแก่มีโรคภัยไข้เจ็บนะตัวนี้จะไปซ่อมแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่เลย
ถามพี่แทนนะคะ
อันนี้คนที่ญาติที่วันนี้เอ่อเป็นมะเร็งผ่าตัดเต้านม ไม่ต้องคีโมเลย เนี่ยแหละก็คุยกับจอยในวันเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่จะได้รู้ว่า มันมันทำให้มันเอาพิษออกด้วยนะ
โรคกระเพาะแต่
หลายอย่างเลย ถ้าใครใช้แล้วจะมีการตอบรับ
ที่แรกก็ก็ก็มองว่ามันเป็นครีมธรรมดา แต่ว่าพอเขาใส่ไปเขาสิหูว่าเออ
ทางเดินแล้วก็อยู่
อ่าเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะคะน้องหญิง
ส่วนอันควรมันจะบ่
นี่ค่ะ ดูพี่เอง
เมื่อก่อน
เนี่ยค่ะนี่แต่ก่อนนี้ก็คือว่าดีแล้วนะ อันนี้คนเป็นมะเร็งนี่คนที่รู้จักกัน เนี่ยรอดตาย
ป่าตาลมั้ย
เนี่ยตัวดำ
มะเร็งมะเร็งปอดกับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ใช้สามเดือนสิบเจ็ดกระปุก ไม่ต้องใช้แสงคีโมหาย
ขออนุญาตกดอีกครั้งกดแล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง
อ่ะหนูดูแม่
มันทำงานทันที
มายืนทำงานได้ที่เรา
สุริรัตน์พิสุ
อ่ะมองนะทีนี้
อ่า
พี่หงพิสุโทรมา
เดี๋ยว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 
อ่าขาชิดนิดนึงอันนี้ใส่ครีมมาความรู้สึกกับเมื่อกี้สิเป็นยังไงเจ้าของสิรู้สึกได้เองค่ะหนึ่งสองสาม
นั่น
เอาคือว่าลงกับมาเนี่ย
โอ้มันทำงานทันทีนะคะ
ทำงานทันที
หูดับ
ก็ได้เขาเชื่อ
กดไม่ลงแล้ว แข็งแรงทันทีเลยมีพลัง
ตัวเองจะรู้สึกได้เอง
เออใช่
เราเรายังรู้สึกเลยว่าประหลาดมากเลยนะ ไม่ใช่ไม่กระโดดใส่เลยขายเลยเมื่อกี้คือเซลเซล
นี่ไง
โอ้ยรู้สึกได้บ่
เอามันคือสิไปเร็วแท้พี่
เร็ว
วินาทีเดียว
เร็วมาก
แล้วเดี๋ยวดูหน้านะคะหน้าน่าจะอูมมาข้างหนึ่ง
เออน่าน่าจะ
หน้า
น่าจะฟูข้างหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ฟูข้างหนึ่งเห็นนะ
ไปเทศย่ำใดก็งงย่ำนั่น <laughs> ขนาดถ้าเป็นคนเทศนั่นก็ยังงงว่ามันเป็นไปได้นะ
เออ
อันนี้มีเคสเยอะมาก
อืมเคสเยอะมาก
หน้านี้ลอย
อ่า
ตา
สุขภาพสุดยอด
เนี่ยน้องก็ทำเคสได้
อืม
น่ะขึ้นแล้วข้างหนึ่ง
เออขึ้นแล้วนะเห็นไหมแก้แดงนะ
แก้มสีชมพูเลย
เออเป็นชมพูเลย
ผิวก็เอ่อสุขภาพก็ดีอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้นี่เหมือนเหมือนเหมือนทาทาบัตรออเนี่ย
อ่ะ